วันนี้ไม่ว่าพบเจอสิ่งใด จะให้กุศลความดีเท่านั้นเกิดขึ้นในกระแสชีวิตนี้ จะให้ทานเกิดขึ้นจะให้ศีลเกิดขึ้นจะให้ภาวนาเกิดขึ้นนี่ตั้งเลย นี่ตั้งหลักเลยนะ ทุกเช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บพอรู้สึกขึ้นมาก่อนนี่ตั้งหลักเลย ว่าจะให้ทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเท่านั้นเกิดขึ้น พอตั้งใจบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันมีพลังมากพอมีพลังไปเสร็จปุ๊บก็เริ่มไง เอาน้ำให้คุณแม่หรือจะให้สิ่งของใดๆกับใครให้ที่อยู่อาศัยให้เครื่องนุ่งห่มต้นไม้ที่ปลูกให้ความปลอดภัยแก่สัตว์ให้ความปลอดภัยแก่มนุษย์มันมองอะไรไปหมดเลยโอ้เราให้ไหมในบ้านโอ้เราก็ให้ความร่มเย็นแก่คนงานแก่ลูกน้องแก่คนทั่วไป เราให้เราได้ดูแลสิ่งของต่างๆโอ้กำลังกุศล ต้นไม้ที่ปลูกให้ออกซิเจน ให้ความเย็นตาเย็นใจให้ความปลอดภัยแก่สัตว์ทั้งหลายให้อากาศที่ดีบริสุทธิ์แก่บุคคลในอยู่ในบ้านแม้กระทั่งบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราให้มันคิดอย่างเงี้ย ที่จริงเนี่ยต้นไม้ก็ให้อยู่แล้วที่อยู่อาศัยที่สร้างก็ให้อยู่แล้วถนนหนทางก็ให้อยู่แล้วขาดอย่างเดียวคือใจเราไม่ได้คิดพอใจไม่ได้คิดเลยไม่ได้ให้ เพราะการที่จะให้ทานมันเป็นนามธรรม รูปธรรมเราทำจบหมดแล้วแต่เหลือนามธรรมที่เราไม่ได้ดึงข้อมูลนี้มาคิดพอไม่ได้คิดปีติก็ไม่เกิดปราโมทย์ก็ไม่เกิดสุขโสมนัสก็ไม่เกิดกำลังแห่งสมาธิก็ไม่เกิด สมาธิก็เกิดยากพอจะไปนั่งจะอ้วกเอาเลยแต่เนี้ยเครียดกิน <laughs> พอมองหน้าที่ไหนมันเป็นว่า ไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใดจะให้ทานกุศลเกิดแล้วศีลน่ะ การปฏิบัติดีต่อคุณพ่อคุณแม่การปฏิบัติดีต่อพี่น้องการปฏิบัติดีต่อลูกน้องการปฏิบัติดีต่อเพื่อนต่อป้าน้าอาทั้งหลายอันนี้เป็นศีล โอ้เราทำจารีตศีลได้ เราจะทำจารีตศีลด้วยใจที่มีความสุขนะไม่ใช่ทำถูกต้องเช่นอยู่กับคุณแม่ แล้วโกรธคุณแม่เนี่ยแปลว่าได้แค่รูปแบบแต่ใจไม่ได้ จะให้คุณแม่กินยาแต่แม่ไม่ไม่กินตามที่เรากำหนดโกรธแม่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้แปลว่าได้แค่รูปแบบได้แค่วินัย เหมือนขับรถน่ะ ตรงตามกฎจราจรแต่เครียดแปลว่าไม่ได้ศีล นี่การเราจะต้องได้ตัวกุศลศีลในใจว่า หนึ่งยอมรับในสิ่งที่คุณแม่เป็น เวลาเอาอาหารให้แม่ เอายาเอาน้ำหมอบอกว่าต้องกินอาหารแบบนี้ ยาแบบนี้ต้องดื่มน้ำบ่อยๆอะไรก็แล้วแต่ เราก็บอกแม่ว่าเออแม่ควรเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าแม่จะไม่ทำ จะยอมรับในสิ่งที่แม่เป็น ยอมรับนะแต่จะไม่โกรธบอกว่าถ้าทำแบบนี้จะได้แบบนี้ ถ้าคุณแม่ไม่กินยาตามกำหนดเดี๋ยวความดันขึ้นเดี๋ยวเบาหวานขึ้นไขมันขึ้น หรือจะมีอาการต่างๆอย่างนี้และสิ่งต่างๆจะตามมานะแม่นะ แต่ถ้าแม่กินอย่างนี้จะสามารถที่มีคุณภาพชีวิตได้ยืนยาวหนูรักแม่นะหนูอยากให้แม่อยู่กับหนูนานๆแต่ทั้งหมดเหล่านี้เหตุปัจจัยที่แม่จะอยู่ได้นานไม่ใช่แค่หนูคนเดียวนะ แม่ก็ต้องทำเหตุปัจจัยนี้ด้วยต่อให้แม่อยู่โดยเฉพาะแม่อาจจะทุกข์ทางกายขนาดไหนแต่คำว่ามีพ่อแม่อยู่มันเป็นหลักทำให้ลูกได้อะไรได้ศีลได้ข้อวัดได้ปฏิบัติดีๆได้คุณธรรมได้กุศลความดีอีกมากพอบอกอย่างนี้เสร็จปุ๊บแม่อาจจะลืมบ้างไม่ลืมบ้างกินบ้างไม่กินบ้างเราก็ไม่เครียดแล้วยอมรับในสิ่งที่แม่เป็น ทีนี้เขาเรียกว่ายอมรับได้ด้วยปัญญานะ คำว่ายอมรับได้ด้วยปัญญาในภาษาพระเรียกว่าอโทสะคือไม่โกรธเขาเรียกว่ามีตัวความไม่โกรธนำหน้า และมีเมตตานำหน้าโดยมีสติสัมปชัญญะกำกับ ถ้าทำในลักษณะอย่างนี้เราก็จะไม่เครียดต่อสภาพสิ่งแวดล้อมก็เลยได้อะไรได้ศีลภาษาพระเรียกว่าขันติสังวร เห็นไหมไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใดจะให้ทานเกิดจะให้ศีลเกิดแม้ปฏิบัติต่อคุณแม่ก็ได้ศีลจริงๆเข้าถึงจิตใจจริงๆใจมีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปมีความกตัญญูกตเวทีรู้คุณตอบแทนคุณ มีสติคือระลึกได้มีสัมปชัญญะความรู้ตัวมีความอดทน อดทนต่อบุคคลเขาจะมีพฤติกรรมยังไงก็ไม่โกรธและมีความสงบบาปได้ บาปก็ไม่กุ้มรุมในจิตใจพอได้สภาพจิตแบบนี้นะ ได้ทั้งความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปได้ทั้งความขันติได้ทั้งความสงบได้ทั้งสติสัมปชัญญะ ได้กตัญญูคือรู้คุณของแม่ได้กตเวทีคือได้ตอบแทนคุณรู้คุณของบุญด้วยตอบแทนคุณของบุญด้วยเหตุผลก็คือทำไมเราต้องรักษาให้ทานกุศลศีลกุศลอยู่ในกระแสชีวิตเพราะเราตอบแทนคุณของบุญ เมื่อเราตอบแทนคุณของบุญก็ชื่อว่าตอบแทนคุณของพ่อแม่ เราจะไม่ให้ความดีหลุดจากกระแสชีวิตนี้ จะให้ทานกุศลเท่านั้นเกิดขึ้นจะให้ศีลกุศลเท่านั้นเกิดขึ้นจะให้ภาวนาคือสมาธิ คือสติก็เป็นสมาธิความตั้งมั่นแห่งจิตก็เป็นสมาธิ แล้วก็ความแกล้วกล้าความเชื่อมั่นทั้งหลายเป็นกลุ่มสมาธิหมดเลยแล้วก็คือปัญญาคือรู้และเข้าใจ พอมนสิการว่าไม่ว่าจะพบเจอแม่ก็จะให้ทานศีลภาวนาเกิด เจอเพื่อนก็จะให้ทานศีลภาวนาเกิดเจอลูกน้องก็จะให้ทานศีลภาวนาเกิดเจอสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมก็จะให้ทานศีลภาวนาเท่านั้นเกิดขึ้นนี่เขาเรียกตั้งใจไว้อย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้เรื่องสมาธิแปลว่าได้ทั้งวันเลย สมาธิมันไม่ใช่แค่รูปแบบ แต่มันได้เป็นคุณสมบัติมันเป็นเนื้อเป็นตัวเลยมนสิการเมื่อไรสมาธิเกิดเมื่อนั้นยืนอยู่นั่งอยู่เดินอยู่ได้สมาธิระดับหนึ่งถ้าจะไปทำเต็มรูปแบบมันจะรวมเร็วมากเพราะอะไรเราทำทั้งวันมันได้ทั้งวันมันได้กุศลทั้งวันในการยืนเดินนั่งนอนทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นทีนี้ สองถ้าบาปเกิดขึ้นอกุศลเกิดขึ้นความคิดไม่ดีเกิดขึ้นความกำหนัดความขัดเคืองความหดหู่ท้อแท้ความฟุ้งซ่านรำคาญใจลังเลสงสัยเกิดขึ้นจะละให้เร็วที่สุด ตั้งเจตนาถ้ามันเกิดเราจะไม่แช่กับมันเหมือนล้มต้องรีบลุกหรือมีสิ่งสกปรกกระเด็นถูกหน้าเนี่ยต้องรีบล้างให้เร็วแม้ชั้นใดถ้าบาปมันกระเด็นติดใจเราปุ๊บจะละให้เร็วที่สุดโดยจะไม่รีรอเลยรีบทันทีเหมือนล้างหน้าที่ของไม่สะอาดกระเด็นติดใส่ก็จะรีบขจัดอย่างรวดเร็ว ไม่ปล่อยแช่ถ้าไปแช่เดี๋ยวจะไปยินดีเช่นยินดีในความโลภให้ความโลภของเราไม่มีโทษยินดีในความโกรธว่าไอ้คุยกับคนนี้ต้องโกรธมันถึงจะมันถึงจะทำงานให้เราเร็วแปลว่าเรายินดีความโกรธแล้วแปลว่าเราไปแช่กับความโกรธจนติดใจในความโกรธฉะนั้นเราจะรีบละใครไปแช่กับเรื่องอะไรมากๆไปคบกับเรื่องอะไรมากๆไปเสพคุณอะไรมากจิตมันจะยินดีในเรื่องนั้นเราจะรีบสลัดออกประการที่สามฝึกให้กระแสชีวิตเนี่ยคุ้นเคยกับกุศลความดีให้เป็นเนื้อเป็นตัว คุ้นเคยกับทานคุ้นเคยกับศีลคุ้นเคยกับภาวนาให้มันเป็นเนื้อตัวความคิดการกระทำพฤติกรรมทั้งหมดให้เป็นเนื้อเป็นตัวขึ้นมาให้ได้ กลายเป็นอันเดียวกันน่ะทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลกับชีวิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้เมื่อไหร่แปลว่าเราจะไม่แยกจากกันเราจะไม่แยกจากสติคือความระลึกได้ตั้งมั่นเราจะไม่แยกจากสมาธิคือความแนบแน่นเราจะไม่แยกจากความเพียรคือความแกล้วกล้าอาถรรพ์ จะไม่แยกจากปัญญาคือความรู้ความเข้าใจจะไม่แยกจากความเชื่อมั่นในกุศลความดีและในพระรัตนตรัย พอเราฝึกจนอย่างนี้แปลว่าเป็นอันเดียวกันแล้ว ถ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วแปลว่ามีพลังแล้วความเชื่อมั่นก็จะขจัดความไม่เชื่อมั่นได้ความแกล้วกล้าเกิดขึ้นก็จะละความหดหู่ท้อแท้ได้ สติเกิดขึ้นก็จะละความเลอะเลือนฟั่นเฟือนเลือนหลงได้ สมาธิเกิดขึ้นก็จะละความฟุ้งซ่านได้ปัญญาเกิดขึ้นก็จะละความหลงความไม่รู้ได้แปลว่าเป็นเนื้อเป็นตัวแล้วถ้าเป็นเนื้อเป็นตัวนี้แปลว่าเราได้คุณสมบัติ ประการที่สี่ก็คือสร้างสิ่งแวดล้อม กัลยาณมิตรที่จะสามารถบอกข้อมูลเราได้อย่าอยู่ห่างสองสภาพสิ่งแวดล้อมให้สัมพันธ์กับพระรัตนตรัย มีพระรัตนตรัยแวดล้อมที่จะเป็นแรงทำให้เราระลึกได้เร็วถ้าทำได้สี่ประการนี้สมาธิไม่เป็นปัญหา